ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยอะไรนะ ดีใจมากเลยอ่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้ต้องยินดีกับที่นี่ด้วย ดิจิตอลเกทเวย์นะฮะครบรอบกี่ปีนะสองปีแล้วใช่ไหมอ๋อสองขวบแล้วสองขวบแล้วอายุเท่าเราเลยนะฮะก็เข้าวงการมาประมาณสองปีกว่าๆแล้วก็ มีสาวๆแก่แม่ไม้ ติดต่อให้ตามมานะครับผมวันนี้นะฮะถ้าใครอยู่ข้างนอกหรือว่าเกิดใครนะครับผมอยากฟังเพลงชิลๆนะครับผมก็เข้ามาฟังที่นี่ได้วันนี้เนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยเพราะว่าวันนี้เราจะมาบรรเลงอูคูเลเล่พร้อมกับร้องเพลงไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวอดใจรอไว้ก่อนตอนนี้น้องยังไม่ตื่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอผมปลุกน้องดรีมอูคูเลเล่ขึ้นมาก่อนแล้วผมจะมาร้องเพลงกับเขาแต่ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ครับให้ประกอบละครเรื่องคนเถื่อน เคยฟังกันบ้างหรือเปล่า ไม่เคยเหรอ อ๋อเคยดีมากจ้ะงั้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับผมวันนี้เดี๋ยวร้องให้ฟังก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับช่วยฟังให้เพราะหน่อยนะ ครับผมไปฟังเลยดีกว่าครับ มีเหตุผลมากมายอยู่ในหัวที่ก็กลัวไม่กล้าจะบอกไป ก็ไม่รู้ว่าเธอจะฟังไหมพร้อมจะเข้าใจและรับไว้จะได้รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กันแต่ไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักเธอหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้น ไม่ต้องสนใจ หรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ ก็จะถอยมายืนอยู่ตรงนี้มอบความหวังดี ที่ฉันนั้นเก็บไว้ ก็แค่หวังให้เธอสุขใมันไม่สำคัญถึงใครจะไม่รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กันแบบไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรอที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักทั้งหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรแค่เธอเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยหรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้นไม่ต้องรอที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักทั้งหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรแค่เธอเท่านั้นไม่ต้องสงสัย หรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ Yeah. สุขใจ